ซึ่งวันนี้เราจะไปรับรถ Tesla กันทุกคน เราซื้อสองคัน ทำการเดินไปรับรถที่แปลกที่สุดในโลก ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเบนซ์ บี เอ็ม อะไรไปรับมา ไม่เคยมารับรถแบบนี้ เป็นกทขาวเลยเหรอ ไม่มีป้ายแดงแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ได้นี่นะคะ เขาจะไม่ออกป้ายแดง ดับเครื่องยังไง
กีแม่ทำไมวะ เบาเสียงก็ไม่ได้แทบ แม่ทำไงดี แล้วคือขับมาทั้งทาง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ นี่ช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เรากำลังจะไปทำอะไรครับแม่
รับ รับรถ Tesla ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะไปรับรถ Tesla กันทุกคน เราซื้อสองคันแม่คันหนึ่งบิ๊กคันหนึ่งนะคะ ซึ่งซื้อเหมือนกันคนละสีเพื่อแทบเข้าใจว่าซื้อคนละโมเดลกันโมเดล Y กับโมเดลสามนะฮะ แต่เปล่าจ้ะซื้อตัวเดียวกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ด้วยว่าใช้ยังไงขับได้จริงไหม แล้วก็ในเมืองไทยมันขับเองได้ไหมจ๊ะ นี่จ้ามารับรถที่พาซิโอทาวน์แปลกไหมทุกคน คือเราต้องมารับที่พาซิโอนะคะพาซิโอตรงรามคำแหงนะ ปกติไปรับรถก็จะไปรับที่ศูนย์ใช่ปะยังไม่เคยมารับที่แบบ community mall อย่างนี้เลย เอ้า อ๋อ ขึ้นตรงนู้น เอ้ย ขึ้นตรงนี้ <laughs> แปลกไหม ซึ่งเราได้ทำการจ่ายเงินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะเสียแค่ค่าแท่นชาร์จประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าวันนี้คุณแม่จะขับรถใหม่ได้หรือเปล่านะ ขับยากหรือเปล่าทำการเดินไปรับรถที่แปลกที่สุดในโลก ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเบนซ์ บี เอ็ม อะไรไปรับมา ไม่เคยมารับรถแบบนี้ ถึงแล้วจ้าที่รับรถของเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะต้องมาฟังอธิบายตรงนี้นะคะ เป็นห้องอธิบาย ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ลงไปรับรถที่ชั้น บี หนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าที่พาซิโอเนี่ยเป็นศูนย์เดียวในประเทศของ Tesla นะคะเปิดประสบการณ์รับรถแบบใหม่
ก็ แต่ว่าเขาบอกว่ามี supercharger แห่งแรกนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ นอกนั้นก็ชาร์จที่บ้านไปก่อนนะจ๊ะ หรือไม่ก็ต้องไปชาร์จตามศูนย์ชาร์จรถ อี วี นะจ๊ะ ไปเลยจ้า นี่ดู เป็นกทขาวเลยเหรอ ไม่มีป้ายแดงแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ได้นี่นะคะ เขาจะไม่ออกป้ายแดงเขาจะให้ป้ายขาวเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ Tesla เนี่ยจะไม่มีการขับรถป้ายป้ายแดงเลย
แทบจะตั้งชื่อให้รถคุณแม่นะคะ ชื่อน้องน้องล่าเงินของบิ๊กอะเป็นน้องล่าลูก เพราะตอนนี้ไม่มีลูก ล่าลูกก่อนเอาไป แม่ยังไงนะ
เปิดไม่เป็น
<laughs> ของพี่บิ๊กเขาจะเป็นสีดำนะคะของคุณแม่จะเป็นสีขาว เขาก็บอกว่าให้ไปนั่งในรถนะคะแล้วเขาจะสอนผ่านวิทยุในรถจ้า อ่ะยากมากเข้าก็คือยากมากหนึ่งเม็ด นี่ เล็บยาวยากอยู่เด้อ
หลังจากนั้นให้ลูกค้ากดคำว่า pair ได้เลยนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมาที่ตรงหน้าจอของ Tesla นะครับ ให้ลูกค้ากดยืนยันนะครับผม setting กันอีกทีหนึ่งนะครับ
ชื่อโปรไฟล์คุณแม่ Sexy Mom อ่ะโอเคสร้างโปรไฟล์
แล้วก็สามารถเซตแรงลมได้
นี่
นี่เหรอ
สูงสุดสิบระดับนะครับผม
ใช่อัตโนมัตินี่เขากำลังสอนคุณแม่ปรับแอร์นะครับเมื่อกี้ปรับเบาะปรับกระจกเรียบร้อยใช้ยากอยู่เด้อ
ส่วนต่อมา
ตอนนี้แม่กำลังเริ่มขับนะฮะจะขับแค่ข้างในตรงนี้ก่อนนะจ๊ะลุ้นน่ะ
ขับไป สักพักหนึ่งก่อน
แม่
เมื่อกี้แทบเกือบจะฆ่าแม่แล้ว
<laughs>
เอ็นี่ทำไงอ่ะปรับตรงเนี้ยถ้าปรับให้ปรับปรับ
ก็ปรับได้เลยปรับเลย ไม่มือไงแม่ปรับเลย
ปรับมือเหรอ
เออปรับมือ
โอ้โหอย่างอื่น automatic อันนี้ปรับมือ
เดาแม่มารับรถ
เดี๋ยวดูที่เรามีแบตอยู่เท่าไหร่หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้มีแบตอยู่หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวครับจะทำการตั้งให้แม่นะคะว่าที่บ้านเดี๋ยวแม่จะขับไปบ้านยังไงแต่ให้แม่ไปส่งแท็บที่รถก่อนแล้วเดี๋ยวแท็บขับนำแม่
อยู่ไหนรถแท็บ คันเร่งมันหนักแล้ววันนี้ก็ใส่ส้นตึกไว้อีก
ถอดรองเท้าก่อนให้โอกาสถอดรองเท้าโอ้ยคุณนาย คุณนายจะขับได้ไหมมาขับรถทำไม รถมันพุ่งอยู่นะสาว อ่าเปิดได้แล้วรถเราขับง่ายสุด อยากจะวัยรุ่นเทสลาสักหน่อย
ดับเครื่องยังไง
<laughs> นี่มันดับแล้วมั้งแม่ ยากไหมแม่ขับยากไหมหันมามองกล้องหน่อยแล้ว
ขับไม่ยากแต่ว่ามันดับเครื่องยังไง
<laughs> แล้วไม่แล้วลดเสียงได้ยังเมื่อกี้โทรมาบอกลดเสียงไม่ได้
รถไม่ได้
งั้นไม่ต้องลองเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวจะเข้าไปลองกับแม่แม่เมื่อกี้แม่ทำไมวะเบาเสียงก็ไม่ได้แทบแม่ทำไงดี <laughs> แล้วคือขับมาทั้งทาง
หมุนขึ้นหมุนลงมันก็เสียงดังเท่าเดิม
คันพี่บิ๊กก็คือเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะแต่คนละสีนะฮะกุญแจรถเหรอเมื่อกี้นึกว่าใบ certificate
โอ้โหจะทำหายไหมเนี่ย
หาย
ทุกคนไปเลย
หายแน่
หกร้อยบาท ขายแค่หกร้อยบาท
อ๋อหกร้อยบาทแม่รู้ไหมกุญแจ บี เอ็ม อ่ะเท่าไหร่สองหมื่นกว่า มาเรียบร้อยสมมติเอามือถือเข้าไปใช่ปะใกล้ๆรถ ก็เปิดได้เลยจ้ะนี่ แต่เทสลาคนมีเล็บอ่ะก็คือแอบยากนิดหน่อย นี่นะคะรถพี่บิ๊กก็คือเหมือนกันเลยทุกคน เอื้อยอ้ายกะสลองสองปี แต่ก็คือข้อดีไม่มีปุ่มสตาร์ทเปิดปิดนะคะ unlock ปุ๊บแอร์ก็คือเปิดเลย ทุกอย่างเปิดเลยนะคะ แล้วสมมติเราออกมาใช่ไหม เราจะปิดเราก็คงปิดอย่างนี้เลย อ๋อเดินออกไปแล้วมันก็ล็อกเลย เห็นไหมล็อกแล้ว ส่วนของแม่นะคะ ยังไม่ได้ตั้งก็คือใช้นี่การ์ด เดี๋ยวแทบจะมารีวิวให้วันอื่นนะ เพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าววันเกิดคุณแม่นะคะ ซึ่งใครที่อยากจะดูนะคะ ก็ดูได้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ชื่อคลิปจะตามคลิปเลยว่า ตามใจแม่ร้องคาราโอเกะนะ เดี๋ยวคุณแม่เขาจะร้องให้ฟังแบบจัดเต็มนะจ๊ะ ซึ่งคันนี้นะคะ พี่บิ๊กเขาซื้อมาเพื่อขนเฟอร์นิเจอร์นะจ๊ะ ล้อเล่น เขาถอดเบาะเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบาะนะฮะ อันนี้ก็คือใหม่เอี่ยมเหมือนกัน แม่อันนี้แหละรถขนเฟอร์นิเจอร์ เพราะมันไม่มีเบาะ พี่บิ๊กบอกว่าวันนี้เป็นวันดีนะฮะ เอารถเข้าบ้านทั้งหมด สามคันจ้าเบาๆมาจ้าขับรถคันใหม่ไปนะคะ Tesla แม่มี prop เหรอ
มี prop เราจัด prop มาค่ะ
แหมไม่รู้ว่าสถานที่เปรี้ยวอย่างนี้จะได้แต่งตัวเปรี้ยวอย่างนี้ไหม
พี่แท็บพี่แท็บต้องชอบเค้กแน่เลย
ทำไมล่ะ
เพราะเรา present สวย
มีความสุขมากๆ Cheers โอ
พุดดิ้งค่ะ
้
อันนี้เป็นพุดดิ้ง
เค้กเยอะมาก
อันนี้เค้กอันนี้พุดดิ้ง
เดี๋ยวส่งมาให้ยายกลาง
อันนี้เป็นทาโร่เค้กนะฮะ
อันนี้
และอันนี้เป็นพุดดิ้ง
อย่ามาถ้าถ้า
banana pudding
กินเนาะกินเยอะนะจะได้กินเยอะ
อุ้ยเข้ากับมงกุฎแม่มากเลยอะเค้กอะ
เดียวกัน
อ่ะอ่ะจะถือเหรอ อ่ะ กล้องเบอร์กล้องเบอร์กล้องเบอร์ Happy birthday to you. Oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของดิฉันนะคะศศิมาก้องธรณีขอให้ลูกๆทุกคนอยู่ในโอวาทขอให้ลูกๆทุกคนใจเย็นขอให้ลูกๆทุกคนมีอนาคตรุ่งเรือง
สาธุ
มีแพนด้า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 
ต้องวอร์มเสียงแล้วเหรอเพลงโปรดมาเนี่ยแม่แม่เขาตั้งใจกับเพลงนี้มากนะเขาซ้อมมาเป็นอาทิตย์นะ
ฝึกมาสองวัน
ไม่เขาเป็นอาทิตย์แล้วพ่อแทบอัดเสียงไว้เลยตั้งแต่ไปมาเลด้วยกันนั่งร้องให้ฟังอยู่
ดึกดื่นคืนนี้ ลมหนาวพัดโชยมา
เอาไม่ ไม่ไม่ไม่ติด
ฉันมองไปที่ขอบฟ้า ด้านหน้า
รัตนาเข่านะคอรัส
หน้าต่างห้องนอนเปิดต้อนรับ
พี่ปิดนะอายเขา
แสงพระจันทร์ แสงเดือนกำลังประชัน แสงดาว จะนอนหลับไหล
เบ๊ะ เบ๊ะ
ในอ้อมแขนของดวงดาวให้เงาราตรีอบล้อม
<laughs> กดหยุด
ที่ไม่จะมา
นี่จะไม่ร้องสักเพลงเลยเหรอ?